โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ใครครับเนี่ย
เอารถใครมา
เอ้า แล้วผมเอง
มีรถกับเขาด้วยเหรอ
ไปเปิดกาชามา
เปิดอาชาอะไรทำไมได้คันนี้
มันเป็นกาชาที่ต้องใช้เหรียญ เอ็ม พี ครับอะ พังละพังละ
รายวันเหรอ
ใช่ใช่หนึ่งวัน ทำไมอยู่ตรงเนี้ย
ออกตรงนี้ไงตอนไปซ้อม
อ๋อไปซ้อมมาเหรอ
ใช่เพิ่งกลับมาเนี่ย แล้วก็ไม่มีใครมารับเพื่อนก็ไม่อยู่สักคนอ่ะ
ใช่เหรอ ไม่มีเพื่อนอยู่เลยเหรอ
ไม่มีเลย
อันนี้จะไปไหนนี่
ไม่รู้เองทำอะไรอยู่อ่ะ
ไปทำงานดำกับเพื่อนอยู่
เพื่อนคนไหนชื่ออะไร
เพื่อนเพิ่งเข้ามาใหม่
ใครอีกผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชาย ผู้ชายหมดเลยใช่ใช่ว่าจะมาสร้างครอบครัว
แน่ใจ สร้างครอบครัวเหรอ
แก๊งครอบครัว ใช่ใช่
ไปอยู่ด้วยได้ไหม
อ้าวไม่ได้มีแก๊งเหรอ
มี
เดี๋ยวมาอยู่ด้วยทำ
แต่อยากอยู่ครอบครัวด้วย
จริงดิ เพราะ <laughs>
อยากอยู่ด้วยไง อยากอยู่ด้วยอ่ะเข้าใจปะ
เราก็ต้องออกแก๊งกันดิถ้าจะอยู่อ่ะ แล้วแก๊งเขาจะให้ออกเหรอ
ไม่ให้ออกหรอก แต่อยากอยู่ด้วย
ออกต้องออกแก๊งก่อนดิถ้าอยากมาอยู่ด้วย กล้าออกแก๊งหรือเปล่า
ออกแก๊งอะไร หนูเหรอเดี๋ยวออกแก๊งเลยไปอยู่ด้วย
ออกให้ได้ก่อน
ให้อยู่ไหมล่ะ
ให้อยู่เธอออกได้ แต่ออกให้ได้ก่อนนะ
อือฮึ แล้วเมื่อกี้ทำอะไรอยู่
เมื่อกี้เหรอ
ใช่
ทำงานตามกับเพื่อนไง อยู่แต่กับเพื่อน
อยู่กับเพื่อนแล้วไหนไม่เห็นมีเพื่อนเลย
ใช่ ไปไหมล่ะไปหาเพื่อนไหมล่ะ
จริงหรือเปล่าไหน พาเราไปรู้จักหน่อยสิ เพื่อนหรือสาวดีกว่า
อ่ารอดูรอไปดู ไม่มีหรอกไม่มีสาวที่ไหนหรอก
ใช่เปล่า ไม่มีจริงอ่ะ มีเคยมีสาวไหม
ไม่เคยไม่เคย
ฮะ
ไม่เคยมี
ชอบผู้ชายเหรอ
เฮ้ยจะบ้าเหรอ
ชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
ถ้าผู้ชายเอ้ยผู้หญิง
<laughs> ชอบผู้หญิงเหรอ
อ้าวต้องชอบผู้หญิงนี่เป็นผู้ชาย
ชอบคนตัวเล็กหรือตัวสูง
ชอบคนตัวสูง
โอ้ เราตัวเล็กอะดิ
เหรอ
อืม
กินนมเยอะๆเดี๋ยวก็สูง
ไม่น่าสูง ตัวเล็กไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบเหรอตัวเล็กๆอ่ะ หืม
อืมก็ช ไม่รู้อ่ะชอบอยู่แหละ
อ้าว สูงเท่าไหร่
สูงชอบแบบชอบสูงเท่าไหร่เหรอ
แล้วพี่สูงเท่าไหร่
ให้ถ่าย
ร้อยแปดสิบ
อีกนิด
แปดสิบห้า
ถูก
จริงเหรอ
ใช่
โห
สูงไปปะ
สูง แล้วชอบผู้หญิงสูงประมาณเท่าไหร่
ไม่ไม่ ไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบอะ
โอเคได้อยู่
<chuckles> เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
อ่าได้อยู่ได้อยู่
ร้อยหกสิบห้า
ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยมันไปตรงไหนอะลืมแล้วแป๊บนึงนะ
มาเดี๋ยวเราพาไป
รู้เหรอ
รู้ มา เดี๋ยวเราพาไป
แล้วทำไม นอนดึกจัง
พูดอะไรนะ นอนดึกจังเหรอ
ทำไมถึงนอนดึกอืม
อ๋อ ไม่รู้ดิ ไม่มีอะไรทำมั้ง
ใช่เหรอ
คือ ถ้านอนก็ ปกติ มันก็เป็นปกตินะ เรานอนแบบนี้ทุกวันอ่ะ
เชื่อไหมว่ายังไม่ไม่ได้นอนมาสองวันละ
ฮะ อะไรนะ
ไม่ได้นอนมาสองวันแล้วเนี่ย
แล้วทำไมไม่นอน
ฟาร์มอย่างเดียวเลย
ฟาร์มทำไมมันขนาดนั้นมันต้องเอาชีวิตทั้งชีวิตมาแลกกับ อันนั้นนึงเลยอะนะ
เพื่อนอ่ะตีอาวุธเสร็จกันหมดแล้วเรายังตีไม่ติดเลย
ตีอะไร
ตีอ่าจะตีไม้อ่ะแต่มันตีไม่ได้สักที
โอ้ ทำไมไม่นอ
ไม่มีดวงอ่ะ
น
นอนไม่หลับ
มันต้องของมันไม่ง่วงบ้างหรอ มันไม่หาว มันไม่ มันไม่ปวดหัวเหรอ
หัวไม่ปวดแต่หาวอยู่
อ้าว งั้นก็ไปนอนไป
ค่อยค่อย
ฮะ
ค่อยไปนอนเดี๋ยวรอเดี๋ยววันนี้ว่าจะนอนละ
เออ ไปนอนบ้างนะ ไม่งั้นตายได้
ใช่จริงเหรอ
ใช่ จริง คืออาวุธอ่ะซื้อเอาสี่รายวันอ่ะ ซื้อรายเดือนอ่ะ
อยากได้ถาวร
โอ้ ขนาดเดลมาเล่นเนี่ย เดลยังใช้รายวันเลย
อ่าไม่มีถาวรเลยเหรอ
ไม่มี มีแต่ปืน
แปะโปงโปงก็อยู่นะ
ไหน
คิดถึงแปะโปงโปงไหม
คนไหนอ่ะ
นั่นไงหัวโล้นๆนั่นน่ะ
หัวโล้น
ยิงดิยิงดิ
โอ้ยโอ้ยยิง
ทุกเท่า
ยิงไหมครับนี่
ทุกเท่า ทุกเท่า
ฮะเข่า
ทุกเท่า
ห่อคุกเข่า
นับหนึ่ง สอง
หึปืนทำอะไรไม่ได้หรอกแค่นั้น
สาม
โอเคครับพี่
เฮ้ยอย่ายิงกันเฮ้ยอย่ายิงกันดิ
โอเค ไอ้ยกูโดนยิง เพื่อนพี่เอนพี่
<laughs>
เอ่อ
อุ้ย โหดเกิน
ตาใจเธอแล้วใช่ไหม
สาใจเธอพอหรือยัง
เฮ้ย ผมกลับมาแล้วเมื่อกี้หัวโล้นอยู่เลย
ผม ผมกลับมาแล้ว
เฮ้ยอย่าตีกันพี่อย่าตีกัน
เฮ้อ เฮ้อ
เฮ้ย
เฮ้อ
ไอ้คุณเป็นไรนะคุณ
เฮ้อ
ถือว่าครั้งนี้ให้อภัยนะเพราะทำให้ผมมันเนี่ย
เฮ้อ
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
เออไหนๆก็มาแล้วมีแบบ
ว่าไงคะ
ข้าวแบบหมูหมูทอดไหม
โอ้หมดพอดีเลยค่ะ กินไปละ
โอ้โห
ขอโทษนะ
<laughs> นี่นะอืมเฮ้ย อืม
อ้าวอ้าว
โทษทีคิดอะไรเพลินไปหน่อยไปครับไปกันเถอะ ทำงานต่อเลยว่ะ
มีอะไรให้มีอะไรให้
นี่หรอ
ไหน อะไรอ่ะ พี่ป่องโป๊ะไอยพี่เขาชื่ออะไรนะ วิ
เออว่าไงครับ
ขอบ คุณนะคะ
ครับ
วิน่ารักอ่ะ
ฮือ
ไม่ต้องขอก็ให้ดูสิ
โทษทีเพื่อนเด็ก
เฮ้ยพี่ไม่สบายหรอจะอ้วกเหรอ
เป็นหวัดครับ
พี่ป่องโป๊งใช่ไหม
อืมใช่ครับ
พี่ป่องโป๊ง
โทษหรือเปล่าครับนี่อืม ตีกันอ่ะมีอะไรไหมชดเชยอ่ะชดใช้อ่ะ
โชดใช้เหรอได้
ฮะ
ได้
อืม
อ่ะ
อืม
ขอบคุณ
อ๋อ
รถเต็มยัง
ยังให้อ่ะยังผิดคนเลย
เต็มแล้วเหรอ
อันนี้อะไรเดี๋ยวพาเช็ดหน้าเหรอ
รอแป๊บนะรอแป๊บนะ
อ๋อ ซับน้ำตาอะพี่
เอาไปซับน้ำตานะ
แล้วไอ้เนี่ยครับแบบว่าแล้วอดีต
เช็ดหัวเข่า
สองรอบผิดทุกรอบ
เอ้า ได้มาอีก
เหมือน พี่เอ้ย เอาไปเช็ดตัวดีกว่า
ไปขับรถลงน้ำนะ
พี่ทำไมไม่บอกให้พี่ทิมมี่ไปพักบ้าง
ไม่หรอกครับเพราะว่า พวกผมอะ กำลังแบบตั้งตัวไงผมก็ต้องใช้แรงงานอะพวกมดงานอย่างเงี้ยแหละ
ไม่ ก็เข้าใจแต่ไม่ใช่เพื่อนหักโหมขนาดนั้นไงอะ
มันแบบ
รักเพื่อนจริงปะเนี่ย
ไม่มีหรอกครับ
เสื้อเปียกเลย
อืมมีแต่
ตก
ไม่มีหรอกครับเขารัก
สะดุดอ่ะ
ใช่ครับ
รถหายไปไหนอะ
เนี่ยผมสามคน
เลิกคบเลยปะ
พาเราไปไปครับ
พี่
ไม่ไม่
พี่ทิม
อืม
เลิกคบพวกนี้เถอะไปหาเพื่อนใหม่ดีกว่าหนูว่า
อืม
นะ
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วรถรถหายไปไหนเดี๋ยวก่อน รถหายไปไหน
เอ้ยรถหายไปไหนอะ
เอ้ย
รถหายไปไหน
รถหายไปไหน
ไป ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
ไปเว้ยไปเว้ยเอา
เฮ้ยรอก่อน
ไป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 
เอาไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเว้ย ไปเว้ย
เฮ้ย
ไปเว้ย เออดีว่ะเออ
เอ้า
อย่าทิ้งพี่ทิม
แล้วทำอะไรได้ล่ะ
เขาขับเรือมาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เขาขับเรือมาเมื่อกี้
ทำอะไรไม่ได้สิ
กลับไป
แค่แบบ
จะกลับไหม
แค่อยาก
กลับกลับกลับไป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 
ฮัลโหลเพื่อนมาตีพวกนี้หน่อย
โอ้โห อ๋อนี่ไงก็นี่แบบกลับออกมาลองใจเฉยว่าจะเออเกลแบบไอ้นี่หรือเปล่า
โอ้โห
อ๋อ
ไงก็เดี๋ยววนกลับมาแล้วเนี่ย
อ๋อแล้วไปไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมานะ
เออ ทีมี่มารับแล้ว
พี่
โอ้ยผิดพลาดทาง mechanic หรือเปล่า
มาเลยมาเลยเพื่อน
ทำไม
อืม
ทำไมต้องทำกันอย่างเงี้ย
พี่ทิมขึ้นรถแล้ว
เออมาเว้ย เราจะไปไหนครับเนี่ย
เราต้องไปเอาอีกคันหนึ่งใช่ไหม
ไปไหนกันน่ะ
ไปรีเวลกันอีก
อืม
พี่ทีมไปขายยากับใครมาตอนพีคไทม์
อ่ะฮะ
นั่น
เอ๊ะน้องอันนี้ปะอะไรอ่ะน้องอะไร
อ่ะ รอ
นั่น
บลูเบอร์รี่อะไรอ่ะ
ก็ไปไม่ไม่ไม่ก็ไปก็ไปด้วยกันนี่
หึไม่ได้ไปเนาะ
<laughs>
ไปไหม
บลูเบอร์รี่
ผิดคน
หรอ
คือใคร
หรือเปล่า
นี่อยู่กันสามคนนะ
ใครชื่อบ
เออ
หรอ
ลูเบอร์รี่
บูเบอรี่แบ็กซี่ไง
อะไรบลูเบอร์รี่อะไรชื่อนามสกุลชิมิชิมิอะไรอ่ะ
อ๋อ
ที่เธอเดินเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักชิมิชิมิอ่ะ
อ๋อ
ใช่ปะน้องคนนั้นปะที่ร้องเพลงให้ฟังอ่ะ
อืมพูดต่อพูดต่อ มีอีกไหมมีอีกไหมมีน้องไหนอีกไหม
เออไหนไหน เออเออไหนเกลก็มาแล้วป่ะไหนก็มาช่วยกันเก็บ
หืม
โคเคนมาเก็บของอะอะไรเงี้ย
อะไร ไม่ว่าง
ไป ไม่คิดหน่อยเหรอแบบเออเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะอะไรเงี้ยคือแบบไม่ว่างเลยเหรอ
ก็มันไม่ว่าง
ไม่ว่างเลยเหรอ
ใช
เออ่ จิมมี่
อ่ะ
แล้วไปไหนอะจะไปไหนครับเนี่ย ตังค์ก็ไม่มี
อันนั้นเพื่อนเล่ามาใหม่เหรอ ชื่ออะไรกันคะ
ชื่อ
คือ
เนี่ยครับ
ตาต้าครับ
เอาเลย
เดี๋ยวนะ
ชื่อมาวินครับ
ใช่มาบินจริงเปล่า
คือ
ใช่ครับ
ไหนเอาบัตรมาดูดิ หนูว่าไม่ใช่
ฮะ เดี๋ยว
เหมือนแบบ พวก พวกอันเนี้ยคอเซ็นเตอร์อะ
เจอไหมครับ
หลอกดูอะไรเงี้ย
หนูว่าไม่ได้ชื่อมาวิน
ไปไหนเนี่ย
เออไปไหนเนี่ย
เออไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวบอกไปเรเบล
อ๋อโทษทีคิดอะไรเพลินไปหน่อย
แล้วรถเลย
พี่พี่มีของขายหนูไหม
ไม่ไม่ไม่ไปเรเบลสิไปเรเบลสิ
อยาก อยากได้อะไรอ่ะ
ไปเรเบลก่อน
อยากได้ทอง
อ๋อ
โอ้ขาดเหมือนกันเลย
ขาดเหมือนกันเลย
เออผ่านเหมือนกันเลย ไม่ค่อยมีอ่ะ
มีสายไฟไหม
อืม
มีเหล็กไหม
มีก็หนัก
ไม่เคยจกเลย
เออไม่เคยเลย
มีอะไรมั่งวะ
โห
ไป
เบลอเบลอเลย
เนี่ยอยากได้คันเนี้ย
เออเนี่ยคันเนี้ยนะ
ฮัลโหลครับยี่สิบล้อซื้อมาเท่าไหร่อะครับ
นี่จะไปไหนต่อเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ
ไม่
อันนี้ข้างหลังมีแบบ
รู้
อ่าไหนบอกไม่ว่าง
รูปน้าเชไหมครับเนี่ย
ฮะ
ไหนบอกไม่ว่างอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมแค่เอาไอแปดผมให้
ไม่มีแบบ
ถ้าไม่รู้ก็ไป
ไปซื้ออะไร
ฮะ
ช่วยกันดิ
อย่างเงี้ยครับ
ขยับ
ช่วง
ไม่ใช่
รถให้เหรอ
อื่นไง
ของผมดีกว่า
ขยับ
ตอนนี้
โอ้อ๋อ
กี่คันกี่คันกี่คัน
ว่าง
เออไป
ไป
อ่ะ
เลยเนาะ
ด้วยกันไหมล่ะ
ไปไหนคะ
เนี่ยไปกับพี่ๆเนี่ย
อ้อนก่อนสิเดี๋ยวไปด้วย
อ๋อ <coughs>
แถวนี้ฝุ่นเยอะเนาะ
ไปไม่เป็นเลย
พวกแบบดินลูกรังพวกเนี้ยทรายทรายเข้าคออะ
<coughs>
ฮัลโหลครับพี่เจไอเราสามารถใช้ลำโพงบนรถได้ไหมอ่ะ
ฮะ พี่เจ เรียกใหม่ดิ
เราสามารถใช้ลำโพงบนรถได้ไหมอะพี่พี่เนี่ย
เรียกใหม่ เรียกใหม่ เรียกว่าอะไรนะ คนไหนชื่อมาวินนะคนนี้เหรอ
นู่นๆเลยครับคนนู้นครับอันนี้พี่เคนสุดหล่อเนาะตอนนี้
ไหน พี่ชื่อพี่เคนจริงหรือเปล่าคะ ขอดูบัตรหน่อย
อืมนั่น
อืม
ขอขอไปเปลี่ยนรูปก่อนได้ไหม
เหมือนเชื่อคนยากเนาะ
ได้ ค่ะได้
เดี๋ยวไปเปลี่ยนรูปเป็นแบบ
อ่ะเอารถ
เราเราสามารถใช้ลำโพงไว้บนรถ
รถอีกคันหนึ่ง
ฮะ
ได้ไหมครับเกล
อะไรนะ
ได้ไหม
เออเนี่ยเพื่อนก็ถามเจ๊ถาม
ฮะ ได้
แบบ
เจ๊เขาดูเนี่ย
ใช้ได้
แบบไหนอะเอออยู่ไหนลำโพงหายไปไหนวะเอ้าซื้อมาแล้วหายไปไหนไม่รู้
เออ
อันนี้กันไหม
ไหนชื่อมาวินจริงหรือเปล่าขอดูหน่อย
จริง
เอามาดูสิ
มาแตวมาแตว
มาวิน เออ ชื่อมาวินจริง โอเค
จริง แต่ตอนนี้ลำโพงหายไปไหนไม่รู้อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยแบบเนี้ยเราสามารถใส่หลังกระบะได้ไหม
แล้วพี่อ่ะชื่อเคนจริงเปล่า
ฮัลโหล
จริงครับ
พี่ก็ไปวางตรงตรงรถสิคะ
ไม่โดนไม่โดนผิดกฎเลยใช่ไหมครับไม่โดนผิดกฎตำรวจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ไม่ผิดค่ะหนูเห็นเขาวางกันทั่วเบืองนะ
โอเคครับจัดไป
เหี้ย
เฮ้ยผมหายแก
หัวโล้นอีกแล้วหัวโล้นอีก่
พี ผมใส่หน้ากากเยอะมันมันเป็นพวกแบบเชื้อราเปล่าวะ
บอกแล้วไปซักก็ไปตากแดดบ้าง
พี่ไว้ทำอะไรอยู่
โอ้
นี่กำลังไปไปขอพรเกียวทำอะไรอ่ะ
ทำไงวะเนี่ย มีพวก
เดวอยู่กับเพื่อนกับพี่ๆเขา
วิกเปล่าวะ
ที่ไหน เอลว่างไหม
เดวว่าง
เอ มีไอเนี่ย เพื่อนอยากคุยด้วย
ใครอ่ะ
เกลอยู่ไหนเดี๋ยวไปหา
เดวอยู่ตู้มาหาเลย
เพื่อน
ตู้ไหน
มีพวก โทนาปะ
จะไปไหน
อยู่ตู้แดงนะ
รถแห่รถแห่เปิดรถแห่
โอเคเดี๋ยวไป
อะไรโทรนะอะไรล่ะ
หึ ดูดิไม่มีผมอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> เพลงเหี้ยอะไรเนี่ย
โห
เพื่อนครับเพลงอะไรเนี่ย
โคตรดัง
อะไรวะน่ะ
เออเออ
ดังยิ่งเลย
พี่ปิดเสียงหน่อย รบกวนชาวบ้านเขาน่ะ
ฮัลโหลทำไมเราไม่ได้ยินเสียงเพลงอะทำไมเราไม่เราไม่ได้ยินเสียงเอ๊ะ
พี่ไปเปิดยังในไอ้นั่นน่ะ
ในไหนอะ
ในแผ่นเนี่ย ในแผ่นขาวๆอ่ะ
แผ่นอะ แผ่นขาว
อันนี้เพลงทิมมี่ชอบเต้นนะรู้ป่ะเนี่ยเพลงเนี้ย
แผ่นขาวๆไม่มี
เออ
ใช่
อะไร
เออเออเฮ้บเฮ้บเฮ้บเออเฮ้บ
เหรอพี่ทีมชอบเต้นเหรอ
เออ ขนาดไม่มีเพลงก็เนี่ยยังขนาดนี้เออ เต้นรอเพลงแล้วอ่ะเพื่อน เกล แล้วอดีตของนี่ล่ะ <laughs> มินมิน
อดีตของ
อยู่ไหน ดูดวงอยู่หรือเปล่า
พี่มินไม่อยู่ในวอ
หึ
ไม่รู้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวโทรให้นะ
คงจะอยู่กับโนแล้วสินะ โนบิตะแล้วนะ
โนบิตะ
มันดีทิมมี่มันแบบคนนั้นมันดีแบบ เพื่อนคนนี้ตรงไหนวะเพื่อน
อืมก็น่าจะดีกว่าแหละก็น่าจะดีกว่าแหละก็น่าจะดีกว่า
ฮะ ไม่น่าถามแบบอะไรอย่างนี้เนาะเพราะแบบดูสภาพคนปกติไม่มีใครใส่รองเท้าอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อฮะทำไมมันทำไมอ่ะ เอาเท่
อืม ไม่หรอกเพื่อน
บูลลี่รองเท้าอ่ะ
ๆอืม
เกลอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืมบูลลี่เหรอ
พี่ดูดิคนปกติที่ไหนมัน
เดวอยู่ตรง
แล้วแล้ว
ใส่แบบเนี้ย
ข้างหน้า
แล้วแล้วที่ใส่หัวกวางอ่ะอืม
มันเป็น conductor เนาะ
เหรอ
ไม่จะให้คนได้เรียกว่ามาเรียว
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ปะล่ะ
เออ เพื่อนหลังเดาะเลย
ขอโทษครับพี่ชาย
ครับอืม
อุ้ย ใครอ่ะหัวโล้น
เนาะ
อุ้ย
<laughs>
มีแฟนแล้วเนี่ย
นิมนต์ค่ะหลวงพี่
อุ้ย
นิมนต์ค่ะหลวงพี่ไว้
อุ้ย
สวัสดีครับ
รักแรกพบแท้จริงเป็น
สวัสดีครับเป็นแฟนมิเกล
พอดีตีสี่จะ
อย่างไร
ครับ
ตีห้าแล้วไง
ฮะอะไรนะครับ
ก็ออกออก
เป็นแฟนมิเกลครับ
อ้าวเหรอครับ
อ๋อ
โอ้
ไม่ใช่ละ
ครับผม
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวนี้แม่ชีเขาหนีออกจากวัดได้เหรอ
พี่ไว้มีอะไรจะคุยกับหนู
โอ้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 
ไม่ไม่มีนู่น
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เอวติดแล้วด้วยไม่อยากจะมอ
ลำโพงแตก
อะ ลำโพงอะไรนะ
ลำโพงแตก
ขออีกที
ลำโพงแตกนะ
อืมแปลกๆเหมือนจะเข้าใจ คนละอย่างกัน มันดูมันดูเหมือนเหมือนกันแต่ไม่ค่อยใช่เท่าไหร่ ต่อยทีได้ไหมเพื่อความชัดเจน
ลำโพงแตก
<laughs> เออ ผมว่าชัดล่ะ ใช่เลยพี่ผมว่าคำนั้นเลยอ่ะ
เกลดูดิเตรียมวุติดแล้วเนี่ย
อืมอันนี้เราจะไปไหนกันต่อนะโป่งโป่ง
อะไรนะ
เพื่อนเราต้องพักผ่อนบ้างเว้ย
เตรียมวุติดแล้ว
ฮะ พักผ่อนเหรอ
อาวุธอะไรอันนี้เอาไปทำอะไรเนี่ย
ทำไมต้องพักผ่อน
โอ้
เอา
นั่นแหละ
สุดท้ายแล้วอาวุธเดียวก็โหด
ให้การ
ภารกิจเราเสร็จ
กว่า
ออกไปเรื่องคนตาย
หรือยัง
นี่ไง
อืม
อุ้ย
เป็นไงล่ะ <laughs> หมิ่น
เรียบร้อย
นี่ไง
ไงไม้จิ้มฟันอ่ะ <laughs> กูแทงคนตายเหมือนกันอ่ะ
เอาไปทำอะไรได้เอาไปทำอะไรได้
โอ้ย
ไอ้นี่แม่งฮาจริงเว้ยแม่งฮาจัดเลยหนุ่มพี่มิ
มันเป็นอะไรวะ คน ชอบต่อยเนี่ย
<laughs>
น
เฮ้ยแล้วรถ ไอ้มาวินเอ้าเฮ้ยรถกู
เออ เออ
นู่นน่ะเกล
ไม่ไม่แล้วจะกลัว
พี่
แล้วกูหายไปไหนอ่ะ
นู่นน่ะ
อ้าวมันพาไปเปิดเพลงนะ
นู่นน่ะมีเรื่องคุย
ไหนใครถือ
เฮ้ยรถกู
อันนี้จะไปไหนต่อเนี่ย
คะ
จะไปกับเพื่อนแล้วเหรอ
เดี๋ยวหนูไม่เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวว่าขอคุยธุระกับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ
โอเคโอเคครับ
มามาคุย พี่ท้องเหรอ
แก อ่ะฮะแกแกวิ่งขอไปเอาข้าวแป๊บนึงวิ่งจะตุย